ลูกเขยมังกรบทที่ 687 วีรบุรุษ เวลาตอนเที่ยงควรเป็นเวลาที่พระอาทิตย์สาดส่อง แต่บนภูเขาอูเมืองอุณหภูมิต่ำมาก โดยรอบเต็มไปด้วยหมอกการมองเห็นไม่ดีเท่าไหร่ หมอกโอบล้อมภูเขาอูเมืองที่เคยสวยเหมือนแดนสวรรค์ เวลานี้กลับไม่มีความรู้สึกนั้นแล้ว รู้สึกเหมือนหมอกนั้นเป็นเหมือนเมฆดำที่อยู่ในจิตใจของทุกคน บนภูเขาอูเมือง ตระกูลจิ่งเป็นหนึ่งในตระกูลโบราณของประเทศหวา มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานซ่อนตัวมานานหลายปีแต่เมื่อออกมานั้นล้วนทำให้เกิดกระแสพายุเพื่อสร้างชื่อให้กับตระกูลจิ่ง บอกกับตระกูลจิ่งทุกคนว่าถ้าไม่ได้ออกไปก็จงเงียบเข้าไว้ แต่ถ้าออกไปเมื่อไหร่ต้องทำให้ดังสะท้านราวกับฟ้าผ่า แต่การท้าประลองวรยุทธ์ของจิ่งเถิงที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลจิ่งไม่ได้ทำให้คนในวงการสามัญชนตกตะลึงแต่กลับทำให้ตระกูลจิ่งอับอายทำให้คนในวงการสามัญชนมองตระกูลจิ่งเปลี่ยนไป สิ่งนี้ทำให้ทุกคนในตระกูลจิ่งอยากจะฉีกเฉินเฟิงเป็นชิ้นๆเพื่อระบายความคับแค้นใจ เพียงแต่ความแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ของสหพันธ์บูโดทำให้พวกเขาไม่กล้าทำบุ่มบามอมอย่างน้อยต่อหน้าพวกเขาไม่กล้าทำอะไร สิ่งสำคัญก็คือเฉินเฟิงถูกเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก สิ่งนี้ทำให้ตระกูลจิ่งเป็นกังวล ถ้าทำอะไรเฉินเฟิงขึ้นมาตระกูลจิ่งของพวกเขาก็กลายเป็นศัตรูกับวงการศิลปะการต่อสู้ของประเทศหวา พวกเขาไม่สามารถรองรับผลนี้ได้ ยังมีอีกข้อหนึ่งพวกเขารู้เรื่องที่เฉินเฟิงฆ่าลูกศิษย์ของหวังอีตาวจากนั้นได้รับโควต้าเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก อีกทั้งครั้งนี้ประเทศหวาได้เพิ่มโควต้าผู้เข้าแข่งขันถึง4คน ทุกครั้งที่จิ่งเซ่อเมิงผู้เป็นพ่อของจิ่งเถิงคิดถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกเสียใจ ถ้าจิ่งเถิงไม่ตายโควต้า4คนนั้นต้องมีจิ่งเถิง1คน แต่เขารู้ดีว่าบนโลกนี้ไม่มียาที่กินแล้วสามารถย้อนอดีตได้ อีกทั้งสถานการณ์ในตอนนั้นการต่อสู้ระหว่างจิ่งเถิงและเฉินเฟิงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มองดูท่าทางเป็นกังวลของผู้เป็นพ่อ จิ่งหยุนเฟิงเป็นกังวลเล็กน้อย เอ่ยถามขึ้น พ่อครับตอนนี้พวกเราควรจะทำยังไงดีครับ ความแค้นลึกเท่าน้ำทะเลไม่สามารถอยู่ร่วมใต้ฟ้าเดียวกันได้ ถ้าจิ่งเซ่อเมิงไม่กลัวว่าจะสร้างปัญหาให้กับตระกูลจิ่ง เขาคงไปเด็ดหัวเฉินเฟิงด้วยตนเองนานแล้ว เพื่อแก้แค้นแทนลูกชาย จากสถานการณ์ในตอนนี้มีแค่2วิธีเท่านั้นที่ทำได้ สายตาของจิ่งเซ่อเมิงมองออกไปไกลแล้วพูดขึ้น ข้อ1คนหนุ่มทั้งหมดของตระกูลจิ่งฝึกฝนวรยุทธ์อย่างเคร่งครัดจนกระทั่งสามารถไปถึงระดับเดียวกับผู้สืบทอด ข้อ2สำหรับเรื่องแก้แค้นให้เสี่ยวเถิง ห้ามรีบร้อนอยู่เงียบๆแล้วคอยสังเกตการก็พอ พ่อจะอยู่เงียบๆแล้วสังเกตการยังไงครับ เวลานี้จิ่งเซ่อเมิงมีใจคิดอยากจะแก้แค้นให้จิ่งเถิงเพียงอย่างเดียว อย่างที่แกเคยพูดเอาไว้ว่าเฉินเฟิงคนนี้มีศัตรูมากมายการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ในครั้งนี้ฉันคิดว่าต้องมีศัตรูและกองกำลังที่เป็นศัตรูกับเฉินเฟิงลงมือจัดการเขาแน่อีกทั้งศิษย์พี่ของเขาเย่หนานเทียนตอนหนุ่มก็ทำผิดต่อคนจำนวนไม่น้อยตระกูลพวกนั้นไม่มีวันลามือง่ายๆแน่ จิ่งหยุนเฟิงวิเคราะห์การแข่งขันในครั้งนี้ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์อีกทั้งการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้ต้องเลือกคนสุดท้ายถ้าอย่างนั้นขอแค่เฉินเฟิงเข้าร่วมการแข่งขันต้องได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนรู้แต่แรกว่าการแข่งขันในครั้งนี้มีผู้แข็งแกร่งรวมตัวกันอยู่มากมายแม้แต่เฉินเฟิงก็ไม่สามารถรับมือได้ง่ายๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแม้ว่าสุดท้ายเขาจะได้ที่หนึ่งก็ไม่สำคัญองค์กรและกองกำลังที่ดูอยู่ต้องไม่นิ่งดูดายแน่จากความสามารถของตระกูลจิ่งฆ่าเฉินเฟิงนั้นง่ายราวกับแค่พลิกฝ่ามือแต่ที่พวกเราไม่ลงมือนั้นเป็นเพราะพวกเราอยู่ที่ประเทศหวาถ้ามีปัญหาขัดแย้งกันฉันไม่สามารถเผชิญหน้ากับสหพันธ์บูโดได้ แต่กองกำลังต่างชาติไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอกไม่อย่างนั้นเย่หนานเทียนก็คงไม่ถึงขั้นพิการต่อให้ความสามารถของสหพันธ์บูโดจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไม่สามารถทัดเทียมกับกองกำลังต่างชาติมากมาย ครับพ่อพูดมีเหตุผล เฮ้อจิ่งหยุนเฟิงถอนหายใจน่าเสียดายที่ไม่สามารถฆ่าเฉินเฟิงด้วยมือตนเอง เซ่อเมิงอาจเสี่ยวเถิงถูกเขาแล้วตระกูลจิ่งของพวกเราไม่มีผู้สืบทอดแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มีปัญหาที่ไม่จำเป็นนายต้องจัดการอย่างใจเย็นให้ความสำคัญกับภาพรวมอย่ามัวเมาเพราะการแก้แค้น จิ่งหยุนเฟิงรู้จักลูกชายคนนี้เป็นอย่างดีเขากลัวว่าเซ่อเมิงจะมัวเมากับการแก้แค้นลงมือจัดการเฉินเฟิงตอนที่แข่งขันศิลปะการต่อสู้ถึงเวลานั้นจะเกิดปัญหาใหญ่ ความเป็นจริงสิ่งที่จิ่งหยุนเฟิงคิดไม่ผิดแม้แต่น้อยจิ่งเซ่อเมิงเองก็คิดแบบนี้จริงๆอีกทั้งเขาได้เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วรอให้ถึงเวลาแล้วจัดการจู่โจมฆ่าเฉินเฟิง เพียงแต่หลังจากได้ยินคำอธิบายของพ่อและความทุกข์ของผู้เป็นพ่อบอกให้เขาเห็นความสำคัญของส่วนรวมปล่อยเรื่องนี้ไปชั่วคราว อีกทั้งเขารู้สึกว่าการวิเคราะห์ของผู้เป็นพ่อไม่ผิดภายใต้การโจมตีของกองกำลังต่างชาติเฉินเฟิงต้องตายแน่นอน พระอาทิตย์ค่อยๆตกบนท้องฟ้ามีแสงอาทิตย์ยามเย็นยีฟูคาม่าอีกครั้งถูกคนกรีซโบราณเรียกว่าเทพภูเขาของเขาโอลิมปัส ยีฟูคาเป็นคนรับผิดชอบข่าวกรองของสภามืดอีกทั้งยังเป็นลูกสาวของวิลเลียมบุตรแห่งสภามืดหรืออาจจะเป็นอย่างที่คนอื่นเขาเล่าลือวิลเลียมเห็นเธอเป็นผู้หญิงของตนหรือไม่ยีฟูคาเองก็ไม่มั่นใจ แต่เธอไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขาหรือไม่เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงของเขาเธอก็ยินดีที่จะติดตามวิลเลียมบุตรแห่งสภามืดยอมเป็นวัวเป็นควายให้เขา ยีฟูคายินดีกับหัวหน้าใหญ่ที่สามารถเอาชนะผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆกลายเป็นบุตรแห่งสภามืดของสภามืดเป็นตัวแทนของสภามืดเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศในครั้งนี้ ยีฟูคาผมสั้นมองดูแล้วกระฉับกระเฉงมากเห็นแค่เธอโค้งตัวทำความเคารพแสดงความเคารพและรักใคร่บุตรแห่งสภามืดอย่างไม่ปกปิด ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่แปลกมากนิสัยที่ได้รับการยอมรับของเธอไม่แน่นอนตอนที่เธอผิดหวังไม่ว่าใครไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่สามารถทำให้เธอหันกลับไปได้แต่ตอนที่เธอรักใครคนหนึ่งเธอจะเอาทุกอย่างของเธอให้เขาอย่างไม่ลังเลซื่อสัตย์และทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของอีกคน เมื่อหลายวันก่อนผู้แข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังของสภามืดรวบรวมผู้สมัครคัดเลือกบุตรแห่งสภามืดทำการคัดเลือกภายในณภูเขาแห่งนี้ความสามารถของวิลเลียมแข็งแกร่งเอาชนะผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก้าวกระโดดจนได้เป็นบุตรแห่งสภามืด เธอมาที่นี่เป็นเพราะประเทศหวามีข่าวอะไรแล้วงั้นหรอ เผชิญหน้ากับความเคารพนับถือของยีฟูคา วิลเลียมไม่มีท่าทีไม่คุ้นชินสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพจิตใจของเขา เขามีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่เล็ก เขาได้รับยาวิเศษโดยบังเอิญหลังจากที่กินพรสวรรค์ในร่างกายของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น การฝึกซ้อมศิลปะการต่อสู้พัฒนาเร็วขึ้นหลายเท่าตัว ในเวลาสั้นๆเขาก็สามารถบรรลุได้หลายแดน คนที่เคยเป็นคู่แข่งของเขาไม่อยู่ในสายตาของเขานานแล้ว อีกทั้งการคัดเลือกภายในครั้งนี้ เขาไม่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างใด เพราะจากความสามารถของเขาการเอาชนะผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆง่ายเหมือนแค่พลิกฝ่ามือ เวลาที่คนพูดถึงชื่อของวิลเลียมล้วนต้องพูดว่าเป็นผู้สูงส่งในบรรดาคนรุ่นใหม่ของโลก ใช่ค่ะหัวหน้าใหญ่พวกเราได้รับข่าวมาแล้วเมื่อหลายวันก่อนเฉิงเฟิงได้ต่อสู้กับทายาทราชาดาบของประเทศหวา สุดท้ายเฉินเฟิงเป็นฝ่ายชนะฆ่าทายาทราชาดาบกลายเป็นตัวแทนของประเทศหวาในครั้งนี้ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้ อีกทั้งเฉินเฟิงยังถูกขนานนามว่าเป็นคนรุ่นหลังอันดับหนึ่งของประเทศหวา หลังจากยีฟูคารายงานจบยืนฟังอยู่ที่เดิมด้วยความเคารพ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 688 เวทีโลก